ฟักทองหวานหวานน้ำกะทิหอมมัน หวานกำลังพอดี และนี่คือ ฟักทองแกงบวด ล้างและปอกผิวฟักทองออกเล็กน้อย หั่นฟักทองเป็นชิ้นให้รับประทานง่าย แช่ในน้ำปูนใส เพื่อให้เนื้อฟักทองแข็งไม่เละเมื่อนำไปบวดในน้ำกะทิ แช่เป็นเวลา 20 นาที เตรียมกะทิพาสเจอไรส์และน้ำมะพร้าวของชาวเกาะใส่หม้อ น้ำมะพร้าวช่วยเพิ่มมิติให้กับรสชาติ เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทรายและน้ำตาลมะพร้าว ปรุงด้วยเกลือ เพิ่มความหอมด้วยใบเตย ตั้งไฟอ่อนเพื่อให้กะทิไม่แตกมัน พอเริ่มเดือด ใส่ฟักทองลงไป ต้มด้วยไฟอ่อนเป็นเวลา 8 นาที เมื่อครบเวลา ใส่กะทิลงไปเพิ่ม คนเบาๆ คอยให้เดือดอีกครั้ง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ